พี่เขาเนี่ยดำเนินการในสายกับผมแบบนี้ผมจะบอกพี่ช้าเขาช้าๆทีละขั้นตอนทำรายการเข้ามาในระบบให้มันถูกต้องรอบเดียวให้มันผ่านแล้วก็รับยอดเงินออกไปแล้วสิ่งที่ควรทำก็คือเอาเงินห้าหมื่นไปหยิบไปคืนคนที่หยิบยืมมาแล้วก็เอาเงินเอาเงินสามหมื่นเนี่ยมาคืนทางบริษัท
อ่า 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 อ่า
เท่ากับว่าพี่เขาจะได้เงินทั้งหมดใส่บัญชีเขาเนี่ยก็คือสี่แสนบาทใส่บัญชีไทยพาณิชย์ของเขา ส่วน แปดหมื่นหกพัน ที่เอามาดำเนินการเนี่ย สามหมื่น ต้องคืนผม ห้าหมื่น ก็อาจจะเอาเอาไปคืนลูกค้าท่านไหนก็ไม่ทราบนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่านั่นแหละครับไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมพาเขาดำเนินการเนี่ยนะครับเจ็ดนาทีเนี่ยดำเนินการเรียบร้อยอีกห้านาทีรอเงินเข้าบัญชีไม่ต้องวางสายจนกว่ายอดเงิน สี่แสนแปดหมื่น จะถูกโอนกลับเข้าสู่บัญชีไทยพาณิชย์ของพี่เขาบัญชีที่ถูกต้องนะครับต้องใช้บัญชีไทยพาณิชย์ของพี่เขาเท่านั้นใช้บัญชีอื่นไม่ได้ในการดำเนินการนะครับเพราะเลขบัญชีที่กรอกเข้ามาในระบบเป็นเลขบัญชีไทยพาณิชย์
เหรอ
อ่าพี่พอจะเข้าใจหรือยังครับ
เนี่ย เนี่ยเข้าเข้าใจแล้วในภายวันนี้ใช่ไหม
อ่า เอกสารที่ผมแจ้งมาเนี่ยครับพี่มันเป็นเอกสารเร่งด่วนนะครับผมแจ้งพี่ผู้ชายเขาไปแล้วว่า หัวจ่ายทางบริษัทเราเนี่ยใช้หัวจ่ายหัวเดียวในการรันยอดเงินเข้าสู่บัญชีปลายทางของลูกค้านะครับไม่ใช่ว่าระบบ เอ ไอ เราเนี่ยนะครับจะไม่ตรวจสอบหรือว่าไม่ตรวจไม่ตรวจเลขบัญชีเขานะตรวจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนเหมือนเหมือนเอาผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเนาะพี่เนาะพี่จะได้เข้าใจมากขึ้น
อ่ะ อ่ะ
เหมือนเหมือนพี่ให้เลขบัญชีผมมาผมก็ไม่รู้ว่าเลขบัญชีพี่ถูกหรือพี่ผิดถูกต้องไหม
อ่ะ ใช่
อ่ะจนกว่าผมจะได้ไปทำการกดเข้าที่แอปธนาคารไปโอนเงินให้พี่ผมใส่เลขบัญชีผมใส่ยอดเงินปุ๊บผมทำการกดโอนระบบธนาคารแอปเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเลขบัญชีไม่ถูกต้องใช่ไหม
ใช่
อ่านั่นแหละครับพี่ยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะครับเข้าใจแบบง่ายๆเลยเหมือนเหมือนเหมือนผมให้เลขบัญชีพี่ไปพี่ก็ไม่รู้ว่าเลขบัญชีเออเลขบัญชีคุณยงยศถูกหรือผิดอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมให้เลขไปก็อ่ะไปรันไปโอนเงินให้เขาพอพี่โอนเงินปุ๊บนะครับใส่ยอดเงินนะครับใส่เลขบัญชีใส่ยอดเงิน สี่แสน บาทนะครับแล้วพี่ก็กดโอนเงิน สี่แสน ให้ผมนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเมื่อพี่กดโอนเงินปุ๊บทางแอปธนาคารมันก็จะแจ้งพี่ว่าเลขบัญชีไม่ถูกต้องนะครับพี่ก็ต้องไปทำการแก้ไขหมายเลขบัญชีนะครับแต่ว่าถ้าแก้ไขหมายเลขบัญชีในการให้พนักงานนั่งโอนเงินเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้เลยนะครับแต่ว่าทางเราเนี่ยไม่ได้ใช้พนักงานในการนั่งโอนเงินพี่ต้องเข้าใจเนาะบริษัทเราเป็นสินเชื่อออนไลน์นะครับลูกค้าที่เข้ามายื่นกู้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าระบบเอ
อืม
ไอ เนี่ยมันรันมันกำลังรันยอดเข้าสู่บัญชีเนี่ยนะครับก็คือเงิน สี่แสน เนี่ยจะถูกรันเข้าสู่บัญชีเขาละนะครับตรวจสอบข้อมูลอะไรเรียบร้อยผมอนุมัติให้เรียบร้อยผ่านเรียบร้อยทุกอย่างเลยผ่านเรียบร้อยทั้งหน้าที่การงานรายได้ต่อเดือนนะครับหน้าที่การงานมั่นคงไหมอะไรแบบนี้ก็หน้าที่การงานก็มั่นคงนะครับตรวจสอบอ่าข้อมูลก็ผ่านนะครับผมก็เลยได้อนุมัติยอดเงิน
อืมอืม
สี่แสน ให้เข้าไปผมจะบอกนะครับพี่ยอดเงิน สี่แสน เนี่ยไม่ได้อนุมัติได้ทุกคนนะ
แล้วอ่าอีกเรื่องหนึ่งสงสัย
อืม
<laughs> ถามได้ไหม
ได้ครับผมถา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 มได้เลยครับพี่ถามได้เลย
ไอ้ไอ้ไอ้อย่างนี้มันประเมินแบบว่าดอกดอกละร้อยละเท่าไหร่เนี่ย
ดอกเนี่ยครับทางเราเนี่ยผมจะแจ้งไว้ก่อนว่าเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจนะครับซึ่งธุรกิจเนี่ยครับยังไงก็ต้องดำเนินการธุรกิจในระยะยาวถูกต้องไหม
อ่า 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 อ่า
ถ้าในระยะยาวเนี่ยถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยแพงเกินไปเนี่ยทางพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าทางเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับถ้ามันผ่อนระยะยาวก็คือของเราก็คือหกสิบเดือนหกสิบเดือนถ้าดอกมันแพงมากๆเขาก็จะไม่ไหวกัน
ใช่
นะครับก็คือทางบริษัทเนี่ยดอกเบี้ยมันถูกนะครับ ลูกค้าก็เลยเข้ามายื่นกู้นะครับก็เลยผ่อนชำระไหว
ร้อยละร้อยละเอาภาษาไทยเลยร้อยละ
ก็คือมันจะเป็นหกสิบเดือนเนี่ยครับมา ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือยอดที่พี่เขายื่นกู้มาเนี่ยมันคือสี่แสนใช่ไหม
จ้า
สี่แสนบาทหกสิบงวดมันจะตกเดือนละ เจ็ดพัน
จ้า
นะครับเดือนเดือนละ เจ็ดพัน เนี่ยพี่ก็เอาอ่าสี่แสนหารหกสิบงวดเนี่ยครับสักครู่นะผมคิดให้
จ้า จ้า
สี่แสนหารหกสิบนะครับมันจะตกเดือนละ หกพันหกร้อย อันนี้หารหกสิบนะหารหกสิบงวดก็คือห้าปีนะ
จ้า
หกพันหกร้อย
จ้า
นะครับแล้วก็อ่าเอาไปลบกับ เจ็ดพัน เนาะ เจ็ดพัน ที่พี่เขาต้องชำระทุกเดือนเท่ากับว่าดอกเบี้ยงวดละสามร้อยสามสิบสามบาทต่องวด
อื
ห้าเปอร์เซ็นต์
ม
ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่องวดครับ นะครับดอกเบี้ยแค่สามร้อยสามสิบสามบาทต่องวดนะครับ
ไม่ที่ถามเพราะอะไรรู้ไหม
ลูกค้าลูกค้า
เพราะว่าช่วงนี้มันมีไอ้พวกวิชาชีพมันเยอะอะไรอย่างงี้ไงข้องใจ
ครับผมผมเข้าใจครับลูกค้านะครับว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะกลัวนะครับ
จ้ะ ชัวร์มากเลยใช่ใช่
คนเราเนี่ยครับลูกค้า มีมีมีสิทธิ์กลัวหมดแหละครับลูกค้าเนาะมีสิทธิ์กลัวหมดนะครับแต่ว่าการดำเนินการในส่วนตรงนี้ผมบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวผมพาดำเนินการนะครับถ้าผมหลอกลูกค้าผมคงไม่ต้องมาพาลูกค้าดำเนินการผมก็คงจะให้ลูกค้าดำเนินการเองแล้วให้มันผิดดีกว่า
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ว่าหรอกว่าเดี๋ยวนี้วิชาชีพมันมันเยอะ
ครับ อ่าอ่าผมเข้าใจครับลูกค้า
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแล้วนะนะถึงได้ต้องถามรายละเอียดก่อนไงเพราะไม่รู้เรื่องเลย
ครับผมเข้าใจเข้าใจนะครับแต่ว่า ครับผมแต่ว่าทางบริษัทเราเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
เหรอ
ครับลูกค้ามีใบจดทะเบียนถูกต้องนะครับ
อื ม
อ่านะครับลูกค้าอ่า
แล้วสรุปนี่ไอ้ไอ้ไอ้เงินห้าหมื่นนี่ถ้าวันนี้ไม่ทันกะพรุ่งนี้ได้ไหม
สามารถดำเนินการ ไม่ได้ครับคุณพี่ไม่ได้เลย
ต้องวันนี้เหรอ
ยอดเงินเนี่ยครับมันจะอยู่ในระบบแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตอนเนี้ยนะครับมันมันยังมีทางแก้ไขได้ก็ดำเนินการแก้ไขเถอะครับพี่เนาะยอดเงินห้าหมื่นเนี่ยมันมันไม่เยอะเลยสำหรับอ่าสำหรับผมคิดว่าคุณพี่เนี่ยดำเนินการแน่นอนนะพี่ยืมคนนั้นคนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นมารวบรวมกันให้มันได้ห้าหมื่น
อ่ะ เหรอ โถน้อง
นะครับยอดเงินตามจริงๆเนี่ยยอดเงินตามเอกสารเนี่ยแปดหมื่นบาทนะครับแปดหมื่นแปดหมื่นหกนะ
อืม
หรือพี่จะไปดำเนินการหาแปดหมื่นหกผมไม่ต้องช่วยพี่ก็ได้
โถ ห้าหมื่นยังจะไอ้นี่เลยจะไม่รู้จะไปหาตรงไหนเลย
นะ
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าชั่วโมงเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ดี
ครับ พี่ก็ลอง ผมก็เข้าใจครับลูกค้านะครับก็ทางผมเข้าใจนี่ไงทางบริษัทเข้าใจนี่ไงเขาก็เลยยื่นมือช่วยแต่ถ้าจะมาช่วยแปดหมื่นเนี่ยก็คงจะไม่ได้ นะครับมันได้เท่านี้จริงๆนะครับถ้าสมมุติว่าช่วยหมดเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาแน่ๆกับการถอนเงินของลูกค้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาเพิ่มเข้ามาอีก
จ้ะ
ซึ่งซึ่งดำเนินการรอบเดียวให้มันได้รับเงินออกไปเลยดีกว่านะครับลูกค้าให้มันผ่านไปรอบเดียวเลยรับเงินกลับคืนไปนะครับโอเคไหม
อ๋อ อ๋อต้องวันนี้เท่านั้นใช่ไหม
อ่าโอเค ใช่ยังไงก่อนบ่ายสองเนี่ยลูกค้าก็ติดต่อกลับเข้ามาเนาะ
บ่ายสองใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับบ่ายสองบ่ายหนึ่งครึ่งก็ได้เนาะ
เอ๊ะวางวางไปสิบ
อืม